สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่วันเกิดพี่แซกนะผมในปี2021นะครับและตอนนี้นะครับอยู่กับผมเป็นี่แบล็คนะครับผมสำหรับวันเกิดของพี่แซกในปีนี้นะครับขอให้พี่แซก มีความสุขมากๆทั้งการเงินการงานอาชีพและเกมที่กำลังทำอยู่โปรเจกต์ต่างๆที่กำลังทำอยู่ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างครับผมและมีความสุขมากๆในวันเกิดปีนี้และต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณทุกๆอย่างนะผมที่มอบให้และสพอร์ตเสมอมานะครับผมและในวันนี้เนี่ยนอกจากเป็นวันเกิดพี่แซคแล้วนะครับยังเป็นวันเกิดของพี่สายนะครับผมเป็นพี่ที่ทำงานเดียวกันและเกิดวันเดียวกับพี่แซคครับผมก็ขอให้พี่ซายนะครับมีความสุขมากเช่นกันนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับตอนนี้อยู่กับผมทิดชิฮอนนีกัสแล้วว วันเกิดให้กับพี่แซกนะครับผมพี่แซกคือทับลอยแล้วก็อีกคนหนึ่งที่อยู่กับทางบริษัทพอดีก็คือพี่ซายนะครับผมเอาพี่แซกก่อนก็คือพี่แซกครับผมเคยอวยพรให้พี่สักครั้งหนึ่งที่เป็นแบบจำไม่ได้ว่ากี่ปีนะคือผมอวยพรให้พี่ละครั้งหนึง่งตอนนั้นผมก็แบบเหมือนกับทําคลิปเป็นคารินบ้าให้ด้วยซึ่งปีนี้ก็เช่นกันผมก็จะททำให้อีกหนึ่งคลิปนะครับผมดูในช่องผมได้เลยแล้วก็วันนี้วันเกิดพี่แซกขอให้พี่มีความสุขมากๆนะครับผมทั้งโปรเจกที่ทำอยู่ หรือโปรเจกต์ที่กําลังอยากจะทําต่อไปขอให้แบบสําเร็จลุ่วงไปด้วยด,วยดวยีขอให้แบบกําไรเยอะๆนะพี่นะการแข่งทัวร์ก็ใกล้จะมาถึงด้วยขอให้การแข่งทัวร์เนี่ยไม่มีปัญหาขอให้ราบรื่นแต่ก็ตามวันนี้มันเกิดวันเกิดพี่สายมีความสุขมากๆนะครับผมพี่สายพี่สายนะครับผมมันได้ไปแล้วครับสวัสดีค่ะเวลนัทเเนเวลนะคะทันนี้ก็จะมาไว้ความวันเกิดให้กับพี่แซกนะคะและขอให้วันเกิดปีนี้ของพี่แซคมีความสุขมากๆนะคะ แฮ่าแฮปปี Schools ้เบิร์ธเดย์นะคะพี่แซกก็ขอให้พี่แซกเนี่ยสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยืนอยู่กับน้องวายโยจนน้องวายโยมีลูกแต่งงานไปเลยโอเคนะคะต้องขอขอบคุณพี่แซกมากๆเลยค่ะที่ทำให้น้องได้มีโอกาสจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ขอให้พี่แซกแฮปปี้นะคะแล้วก็อยู่กับน้องและก็ทุกคนในบริษัทนานๆนะคะ สวัสดีจ้าวันนี้วันอะไรเอ่ยอ๋อใช่วันนี้วันเกิดพี่แซกนี่นะสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่แซกขออห้พี่แซกมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงมีพลังทําเกมต่อไปเดอ้อรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับพี่ถึงวันนี้ผมจะยังกลับไม่ถึงลาบุรีแต่ว่าตัวคนพาพมนะเขายังปลอดภัยดีเบิร์กฟอร์มโฮมอยู่ด้านลีนะครับพี่สุขสันต์วันเกิดนะคพนนนะคพี่แซก วันเกิดปีนี้ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้โปรเจกต์ที่พี่ทำอยู่ปังๆปับปัว,ปวยยิ่งขึ้นไปนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปาถนานะคะสุขสันต์วันเกิดอีกครั้งนะคะ Happy Birthday นะคะพี่แซคขอให้พี่แซคมีความสุขมากๆขอให้โลกนิวยของเราดังเปี้ยงป้างมีคนเข้ามาเล่นเยอะๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมมีชิ้สวยๆส่งผมน่ารักๆให้น้องยิพาเยอะๆด้วยนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะพี่แซกยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะคะจากน้องพี่ภาคผีพรายค่ะน้องอ,อมค่ะขอให้พี่สุขภาพดีนะคะสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่แซกก็ไม่ไว่าจะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเนาะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วก็ ไม่มีโรคไม่มีภัยเมติโควิดนะครับพี่สวัสดีค่ะมะนาวนะคะที่ภาคเสียงเป็นดาตีเองจําได้ไหมเอ่ยก่อนอื่นเลยนะคะหนูต้องขอขอบคุณพี่แซกด้วยนะคะที่ให้โอกาสหนูได้มาภาคเสียงตัวละครดาตีรู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มีโอกาสาร่วมงานกับพี่นะคะแล้วก็นื่งในวันเกิดพี่แซกก็ขอให้พี่แซกมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงผลิตเกมดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ หนูก็จะคอยติดตามผลงานพี่อยู่เรื่อยๆเลยเช่นกันค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะคะสุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าแอบมองเธออยู่นะจา๊า สุขสันต์วันเกิดนะคะก็สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่แซคหนูวิโเองคนให้เสียงคมสวิทม์วียดเองค่ะสุกเนื่องจากวันเกิดปีนี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็รักษาสุขภาพเยอะๆนะคะอ๋อแล้วก็สิ่งที่หนูอยากจะพูดก็คือหนูรอตัวละครหนูมาอยู่นะคะหนูรอตัวละครที่หนูให้เสียงอยู่นะคะสุขสันต์วันเกิดนะคะพี่แซ แฮปปี้เบิร์ตเดย์ค่ะพี่แซกมีความสุขมากๆนะคะขอให้มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะทำอะไรก็ขอให้ได้สมดังปรารถนานะคะถ้าหาจี้เรียนจบแล้วแล้วมีโอกาสได้มาร่วมทำงานกับพี่อีกก็ยินดีนะคะสุขสันต์วันเกิดแฮปปี้เบิร์ตเดย์พี่แซกเย้สวัสดีครับพี่แซกนึงโดวยวันเกิดของพี่แซกครับฝนก็มาร่วมอวยพรมันเกิดกับน้องๆด้วยก็ขออวยพรมันเกิดนะครับให้พี่แซกสุขภาพแข็งแรงครับห่างไกลโควิดก่อนเลยแล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มทรายของ อิกดาซิลนะครับสร้างจักรวาลโฮมสวิต o m e แล้วก็รวมถึงเกมอื่นๆให้พวกเราได้ติดตามกันคุ่แซคคิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเป็นดั่งใจฝันเลยครับอืมแล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดทรายด้วยสุขสันต์วันเกิดนะครับทรายๆขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ Happy birthday ครับพี่แซค I hope you have a wonderful birthday สุขสันต์วันเกิดครับพี่แซคช่วงนี้การพบปะกับคนอื่นก็ยังอันตรายอยู่ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับส่วนตัวผมก็จะติดตามผลง,งานพี่แซคต่อไปโดยเฉพาะในส่วนของเนื้อเรื่องไม่ว่าจะเป็นเกม Home Sweet Home Survive ในตอนนี้หรือว่าเกมอื่นในอนาคตขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีมีความสุขมากๆเป็นกำลังใจให้นะครับ เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะขอต้อนรับเข้าสู่วันเกิดของพี่แซคครับจังหวะนี้ไม่รอช้าครับมีการเติมไฟเข้ามาจากทด้านของเงินทองฮะส่งผลให้การเงินของพี่แซคตอนนี้ร่ารวยมากๆครับสุขภาพร่างกายของแกตอนนี้ต้องบอกว่าพร้อมไฟมากๆครับเนื่องจากเฮปพีเต็มหลอดนั่นเองฮะโอ้โหแล้วไม่น่าเชื่อครับเปิร์กที่หยิบมาใช้นะฮะเป็นเปิร์กสมความปรารถนาครับส่งผลให้ชีวิตที่แซคต่อจากนี้นะครับจะมีความสุขตลอดไปครับผม สวัสดีค่ะพี่แซกอาเซนัทนะคะแฮปปี้เพอเตค่ะไม่รู้ว่าปีนี้พี่แซกอายุเท่าไหร่นะคะก็ขอให้มีความสุขมาก,มากคิดอะไรก็ขอให้สมหวังปรารถนาปีนี้เราคงต้องผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยด้วยกันนะคะยังไงก็ขอให้โปรเจกต์ที่จะเริ่มต้นในข้างหน้าเนี่ยผ่านพ้นไปด้ดีแล้วก็ตัวอาเจนเองก็รอคอยอยู่นะคะที่จะได้ไปพากเสียงให้กับตัวละครในเกม Home Sweet Home Sweet, ส w นะคะอ่ะเราก็ขอมีความสุขมากในวันเกิดปีนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แซกได้ข่าววันนี้เป็นวันเกิดพี่แซกใช่ไหมคิวก็ขอให้พี่แซกอะสุขภาพดีมีตังใช้หล่อเท่คู่กับนิวรนนี้ไปนานๆนะคะและ้วก็เรื่องเรื่องเกือลดลูกบาดนิดหึ่งนะพี่จะไม่ไหวแล้ว